สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa เช่นเคยค่ะวันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำขนมถังแตกจิ๋วไส้ถั่วเขียวกวนกันค่ะขนมถังแตกที่จะทำในวันนี้เป็นสูตรแป้งสดนะคะเราจะไม่ใช้วิธีการหมักแป้งค่ะเราจะใช้ยีสต์ในการหมักซึ่งเป็นวิธีการที่ทำง่ายและไม่เสียเวลาด้วยค่ะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำการทดสอบยีสต์กันก่อนนะคะโดยการนำน้ำอุ่นจำนวนหนึ่งร้อยกรัมน้ำตาลหนึ่งช้อนชาและยีสต์แห้งหนึ่งช้อนชาใส่รวมกันคนให้เข้ากันพักไว้ประมาณห้านาทีถ้ายีสต์ใช้งานได้จะเกิดฟองฟูขึ้นแบบนี้นำไปทำขนมต่อได้เลยค่ะให้นำกะทิจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมใส่รวมลงไปสามารถใช้น้ำเปล่าแทนได้จากนั้นเติมน้ำตาลจำนวนห้าสิบกรัมและเกลือนิดหน่อยค่ะแค่ปลายช้อนเล็กๆเพิ่มความหอมด้วยกลิ่นวานิลาจำนวนหนึ่งช้อนชาจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี นำแป้งข้าวเจ้าจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมแป้งสาลีอเนกประสงค์ห้าสิบกรัมและผงฟูจำนวนครึ่งช้อนชาร่อนผสมใส่รวมลงไป ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีจนไม่เหลือฝุ่นแป้ง ก็จะได้แป้งถังแตกที่มีความข้นประมาณนี้จากนั้นใช้ไม้พายปาดที่ขอบของชามผสมและก้นของชามผสมเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีอีกครั้งให้พักแป้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงโดยการปิดฝาไว้เรามาดูวิธีการทำไส้ถั่วเขียวกวนกันต่อเลยค่ะไส้ถั่วเขียวกวนวันนี้จะเป็นถั่วเขียวกวนแบบเต็มเมล็ดนะคะเราจะนำถั่วเขียวเต็มเมล็ดจำนวนหนึ่งร้อยกรัมมาล้างทำความสะอาดจนน้ำใสนะคะจากนั้นนำมาแช่น้ำไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงหรือจนถั่วนิ่มนะคะถั่วก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะให้นำถั่วไปล้างน้ำอีกครั้งเพื่อไม่ให้ถั่วเหม็นเขียวและนำถั่วไปนึ่งหรือไปต้มวันนี้จะใช้วิธีการต้มจนสุกและนิ่มดีนะคะและรอให้เย็นจากนั้นนำไปเข้าเครื่องปั่น โดยการเติมกะทิจำนวนสองร้อยห้าสิบกรัมและน้ำตาลจำนวนแปดสิบกรัมเกลือนิดหน่อยใส่รวมลงไปและปั่นส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนเนียนเป็นเนื้อเดียวกันหรือความละเอียดตามความชอบวันนี้ที่ว่าจะใช้ความละเอียดประมาณนี้นะคะจะได้รสสัมผัสของถั่วเขียวด้วยค่ะให้นำส่วนผสมที่ได้ลงในกระทะสำหรับกวนและนำกระทะขึ้นตั้งไฟเปิดไฟปานกลางกวนส่วนผสมไปเรื่อยๆแบบไม่หยุดจนกว่าส่วนผสมจะเริ่มจับตัวกันตามที่เราต้องการจากนั้นปิดไฟและนำออกมาใส่ในภาชนะและทำเป็นไส้ขนมได้เลยค่ะ เรามาดูส่วนผสมของแป้งขนมที่เราพักไว้นะคะตอนนี้แป้งขนมพักไว้จนครบเวลาแล้วนะคะแป้งก็จะขึ้นฟูขึ้นเป็นสองเท่าแบบนี้นะคะใช้ไม้พายกวนส่วนผสมของแป้งนะคะให้เข้ากันดีอีกครั้งตอนนี้แป้งขนมถังแตกพร้อมที่จะขึ้นรูปแล้วค่ะเราไปดูวิธีการขึ้นรูปขนมถังแตกจิ๋วกันเลยค่ะอุปกรณ์ในการทำขนมถังแตกจิ๋วของเราวันนี้จะเป็นกระทะหลุมขนาดสี่หลุมนะคะเป็นกระทะสำหรับทำไข่ดาวเราจะนำมาใช้ทำขนมถังแตกจิ๋วกันค่ะนำกระทะขึ้นตั้งไฟเปิดไฟอ่อนๆและนำน้ำมันพืชทาบางๆที่กระทะนะคะจากนั้นเราจะหยอดแป้งขนมลงไป ขึ้นขอบขนมถังแตกโดยการใช้กระบวยวนแป้งเบาๆค่ะ วนแป้งแบบนี้ครบทั้งสี่หลุมแล้วจากนั้นปิดฝาไว้เพื่อให้ความร้อนระอุ จนแป้งสุกดี เมื่อแป้งสุกดีแป้งจะฟูขึ้นและขอบแป้งเหลืองกรอบ ให้นำไส้ถั่วเขียวกวนมาใส่ได้เลยค่ะ แป้งที่สุกดีแล้วจะมีความฟูขึ้นแบบนี้นะคะ และขอบแป้งมีความเหลืองกรอบแบบนี้ค่ะ ให้ตักไส้ถั่วเขียวกวนปริมาณตามชอบนะคะ วางใส่ลงไป และพับครึ่งแป้งปิดไส้ขนมไว้ และนำออกจากกระทะจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมถังแตกจิ๋วไส้ถั่วเขียวกวน แป้งกรอบนุ่มฟูหอมหวานมันอร่อยเข้ากันกับไส้ถั่วเขียวกวนมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ